สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงพื้นที่ผิวของทรงกลมกันค่ะ พื้นที่ผิวของทรงกลมนะคะ สูตรคือ สี่ พาย r กำลังสอง ถ้าเป็นพื้นที่ผิว สี่ พาย r กำลังสองนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูตัวอย่างค่ะ เต้ยใช้ปูนซีเมนต์ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบแปด พายลูกบาศก์เซนติเมตร หล่อเป็นทรงกลม อยากทราบว่าทรงกลมนี้มีพื้นที่ผิวประมาณเท่าใด โจทย์บอกว่าเต้ยใช้ปูนซีเมนต์ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบแปด พายลูกบาศก์เซนติเมตร แสดงว่าตรงนี้เขาให้ปริมาตรที่เปที่เต้ยใช้ปูนซีเมนต์มานะคะ ที่จะหล่อเป็นทรงกลมเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหารัศมีจากปริมาตรที่เขาให้มานะคะ เพราะฉะนั้นปริมาตรของทรงกลมที่เขาจะหล่อสูตรคือ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม โจทย์ให้ปริมาตรมา หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบแปด พาย มีค่าเท่ากับสูตรตรงนี้นะคะ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม พายตัดพายกันก่อนนะคะ เรามีค่าพายทั้งสองฝั่ง เพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องแทนค่าพายเข้าไปเนาะ เพราะฉะนั้นเราย้ายข้างค่ะ เพื่อที่เราจะหารัศมี หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบแปด คูณสามหารสี่นะคะ สามหารอยู่ย้ายขึ้นมาคูณ สี่คูณอยู่ย้ายลงไปหารนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนดำเนินการมาแล้วนะคะ r กำลังสามของเราจะมีค่าประมาณ เก้าพันสองร้อยหกสิบเอ็ด นักเรียนถอดรากที่สามมาค่ะ อันนี้เราน่าจะคุ้นชินตัวเลขนี้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้น r เดียวก็จะมีค่าประมาณ ยี่สิบเอ็ด นะคะ r เดียวจะมีค่าประมาณ ยี่สิบเอ็ด แต่โจทย์ให้หาอะไร โจทย์ให้หาพื้นที่ผิวได้รัศมีมาแล้ว ดังนั้นพื้นที่ผิวของทรงกลมที่เขาต้องการหล่อเนี่ย สูตรของเขาคือ สี่ พาย r กำลังสอง ครูแทนค่าพายด้วยประมาณ ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ดนะคะ r ของเราคือ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ คูณ ยี่สิบเอ็ด คูณ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ตรงไหนอ่ะนักเรียนคะ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย เรามีแค่สองตัว เพราะว่าเขายกกำลังสอง ตรงไหนที่นักเรียนสามารถตัดทอนได้ นักเรียนตัดทอนไปก่อน เพราะฉะนั้นเราจะมีค่าเท่ากับ สี่ คูณ ยี่สิบสอง คูณ ยี่สิบเอ็ด คูณ สาม ค่ะ ดำเนินการมาแล้วมีค่าประมาณ ห้าพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร เพราะโจทย์ให้หาพื้นที่ผิวนั่นเองนะคะ นักเรียนข้อนี้ระวังดีๆนะคะ r กำลังสามเนาะ ตัวอย่างที่สี่ค่ะ นุ่นซื้อไอศครีมนะคะ ตรงนี้ขอแก้ไขเนาะ นุ่นซื้อไอศครีมใส่กรวยขนมปังใหญ่ ไอศครีมมีลักษณะเป็นก้อนกลม เมื่อวางบนกรวยเนี่ยจะเห็นเป็นครึ่งทรงกลมดังรูปนะคะ ถ้ากรวยมีความสูงเอียง เขาให้สูงเอียงของกรวยมาคือ เจ็ดจุดแปด เซนติเมตร เพราะฉะนั้น L เท่ากับ เจ็ดจุดแปด เซนติเมตร และให้สูงตรงมากรวยสูง เจ็ดจุดสอง เซนติเมตร ตรงนี้นะคะ ความสูงเนาะ H เท่ากับ เจ็ดจุดสอง เซนติเมตร ไอศกรีมก้อนนี้โจทย์ให้หาปริมาตรมีเท่าไหร่ และส่วนที่เห็นเป็นครึ่งทรงกลมเนี่ยมีพื้นที่ผิวเท่าใด ไม่ว่าจะหาปริมาตรหรือหาพื้นที่ผิว นักเรียนต้องทราบรัศมีก่อน นักเรียนต้องทราบรัศมีนะคะ นักเรียนต้องทราบ R ก่อนเนาะ ว่า R ของเราเนี่ยมีค่าเท่าใด เพราะฉะนั้นจากสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ เรามองเนี่ยก็จะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะฉะนั้น R กำลังสองเท่ากับ L กำลังสองลบกับ H กำลังสอง L ของเรามีค่าเท่ากับ เจ็ดจุดแปด กำลังสองลบกับ เจ็ดจุดสอง กำลังสอง เจ็ดจุดแปด กำลังสองคือ หกสิบจุดแปดสี่ ลบ เจ็ดจุดสอง กำลังสอง มีค่าเท่ากับ ห้าสิบเอ็ดจุดแปดสี่ ลบกันออกมาได้ เก้า เพราะฉะนั้น R เดียวมีค่าเท่ากับ สาม ไปหาปริมาตรค่ะ เพราะฉะนั้นปริมาตรของไอศกรีมนะคะ ปริมาตรของไอศกรีมเนาะ เวลาหาปริมาตรหาทั้งก้อนนะคะ เพราะฉะนั้นมีค่าเท่ากับ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม ครูแทนค่าพายด้วย ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด r คือ สาม ค่ะ คูณ สาม คูณ สาม กำลังสาม คูณ สาม สาม ครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนคำนวณมาค่ะ สี่ คูณกับ ยี่สิบสอง คูณ สาม คูณ สาม ทั้งหมดส่วนด้วย เจ็ด ค่ะ ดำเนินการมาแล้วได้เป็น เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ส่วนเจ็ด นะคะ หรือมีค่าประมาณ หนึ่งร้อยสิบสามจุดหนึ่งสี่ หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ต่อมาค่ะ หาพื้นที่ผิวที่เห็นด้านบน พื้นที่ผิวที่เห็นด้านบนเป็นครึ่งทรงกลมนะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ผิวครึ่งทรงกลมนะคะ ครึ่งทรงกลม ถ้าพื้นที่ผิวทรงกลมของเราคือ สี่ พาย r กำลังสอง เพราะฉะนั้นเราส่วนสองค่ะ มีแค่ครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็จะมีค่าเป็น สอง พาย r กำลังสอง ครูแทนค่าพายด้วยประมาณ ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด r ของเรามีค่าเป็น สาม นะคะ สาม คูณ สาม เนาะ เพราะฉะนั้นนักเรียนดำเนินการมาค่ะ สอง คูณ ยี่สิบสอง คูณ เก้า ได้เป็น สามร้อยเก้าสิบหก ส่วนด้วย เจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีค่าประมาณ ห้าสิบหกจุดห้าเจ็ด หน่วยเป็นตารางนะคะ ตารางเซนติเมตรเนาะ เพราะฉะนั้นนักเรียน ตรงนี้ระวังในเรื่องสูตรดีๆนะคะ R ใช้กำลังสองหรือกำลังสาม กำลังสามเป็นปริมาตรนะคะ กำลังสองเป็นพื้นที่ผิวเนาะ นักเรียนค่ะ พาย r กำลังสองเนี่ยมันมีเกี่ยวข้องมากับหลายๆสูตร เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องตั้งสติตั้งสมาธิดีๆนะคะ มาตะลุยแบบฝึกหัดกันค่ะ โจทย์บอกว่าให้หาพื้นที่ผิวโดยประมาณของรูปเลขาคณิตต่อไปนี้ โดยกำหนดความยาวหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนตรงนี้ค่ะ นักเรียนสังเกตข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งเนี่ย ถ้านักเรียนมองเนี่ยเขาจะมีรูปนักเรียนอ่ะตรงนี้นะ ครึ่งทรงกลมที่เรามองเห็นนะคะ แล้วก็มีครึ่งทรงกลมด้านล่างที่เรามองเห็นเนาะ อ่า แล้วตรงกลางค่ะลูก ตรงกลางของเราเป็นทรงกระบอกใช่ไหมอ่ะ ตรงกลางเป็นทรงกระบอก แต่ทรงกระบอกของเราเนี่ยหาเฉพาะพื้นที่ผิวด้านข้างเท่านั้น เราหาเฉพาะพื้นที่ผิวข้างนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนตรงนี้ค่ะ การหาสูตร การหาสูตรพื้นที่ผิวเราจะต้องประกอบด้วย พื้นที่ผิว เขาให้หาพื้นที่ผิว นักเรียนสังเกตนะ ครึ่งทรงกลมกับอีกครึ่งทรงกลมรวมกันได้หนึ่งทรงกลม เพราะฉะนั้นพื้นที่ผิวเท่ากับพื้นที่ผิวของทรงกลม บวกพื้นที่ผิวข้างของทรงกระบอกนะคะ บวกพื้นที่ผิวข้างของทรงกระบอกเนาะ อ่ะนักเรียนขาแทนค่าค่ะ พื้นที่ผิวของทรงกลมสูตรคือ สี่ พาย r กำลังสอง บวกพื้นที่ผิวข้างของทรงกระบอกคือ สอง พาย r h นะคะ เราแทนค่าค่ะนักเรียน นักเรียนอาจจะแทนค่าไปก่อน หรือนักเรียนจะดึงสูตรออกมาก็ได้นะคะ อ่ะ เราแทนครูขอแทน สี่ คูณกับ ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด คูณ r คือ หก คูณ หก นักเรียนใส่วงเล็บก่อนนะ ตรงนี้ขอเป็นค่าประมาณเนาะ บวกกับ สอง คูณ ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด คูณ หก นะคะ คูณกับ h ส่วนสูงค่ะ ส่วนสูงตรงนี้เป็น สิบสอง อ่ะ นักเรียนดำเนินการมาเนาะ ในวงเล็บแรกเรามีค่า สี่ คูณ ยี่สิบสอง คูณ หก คูณ หก มีค่าเท่ากับ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ส่วนด้วย เจ็ด บวกข้างหลังค่ะ สอง คูณ ยี่สิบสอง คูณ หก คูณ สิบสอง ได้ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ทั้งหมดส่วนด้วย เจ็ด ค่ะ ดำเนินการมาแล้วนะคะ ได้เป็น หกพันสามร้อยสามสิบหก ส่วนด้วย เจ็ด เพราะฉะนั้นมีค่าประมาณ เก้าร้อยห้าจุดหนึ่งสี่ หน่วยเป็น ตารางเซนติเมตร เพราะโจทย์ให้หาพื้นที่ผิวนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อสอง ข้อสองเนี่ย รูปทรงของเขาเป็นอะไรบ้างคะ ข้างบนเป็นครึ่งทรงกลมใช่ไหมคะ ข้างบนเป็นครึ่งทรงกลมเนาะ แล้วก็ด้านล่างของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ผิวข้างของกรวยนั่นเอง พื้นที่ผิวข้างของกรวยนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนคะ พื้นที่ผิวเราได้เท่ากับพื้นที่ผิวของครึ่งทรงกลม ของครึ่งทรงกลม บวกกับพื้นที่ผิวข้างของกรวย พื้นที่ผิวข้างของกรวยนะคะ นักเรียนคะ ทรงกลมของเราเนี่ยในการหาพื้นที่ผิวเราต้องใช้รัศมี เราต้องใช้รัศมี แต่เรายังไม่ทราบรัศมีเลยว่ารัศมียาวเท่าไหร่ เราทราบสูงเอียง สูงเอียงเราทราบเท่ากับ สิบสาม เพราะฉะนั้นไปหา r ก่อนนะคะ เราไปหา r ก่อนนะ r กำลังสองเท่ากับ L กำลังสองลบกับ h ยกกำลังสองนะคะ เพราะฉะนั้น L ของเรามีค่าเท่ากับ สิบสาม กำลังสองลบ สิบสอง กำลังสอง สิบสาม ยกกำลังสองเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ลบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้น r มีค่าเท่ากับ ห้า ไปแทนค่ะ สูตรพื้นที่ผิวของครึ่งทรงกลมคือ สี่ พาย r กำลังสอง ส่วนด้วย สอง นักเรียนอาจจะแทนเป็น สอง พาย r กำลังสอง ก็ได้นะคะ บวกพื้นที่ผิวข้างของกรวยคือ พาย อาร์ แอล ตรงนี้ตัดทอนไปค่ะ ครูแทนค่าพายมีค่าประมาณ ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด r คือ ห้า นะคะ คูณ ห้า คูณ ห้า เนาะ บวกกับพาย ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด คูณ r คือ ห้า คูณ L คือ สิบสาม อ่านักเรียนค่อยๆดำเนินการนะ เพราะฉะนั้นวงเล็บแรกเราได้เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย ส่วนด้วย เจ็ด ค่ะ บวก หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ส่วน เจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีค่าประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบ ส่วนด้วย เจ็ด ค่ะลูก อ่ะ หารออกมาแล้วเราได้ประมาณ สามร้อยหกสิบเอ็ดจุดสี่สาม หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะคะ ถ้านักเรียนจะมองนะคะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ผิวข้างของกรวยนะคะ ในส่วนนี้เป็นพื้นที่ผิวของครึ่งทรงกลมเนาะ ไปต่อค่ะ ตรงนี้ประกอบด้วยครึ่งทรงกลม นักเรียนดูก่อนนะ เขาประกอบด้วยครึ่งทรงกลมใช่ไหม อ่า ประกอบด้วย ครึ่งทรงกลม เขาประกอบด้วยอะไรอีกคะ ทรงกระบอกใช่ไหมคะ พื้นที่ ผิวข้างของทรงกระบอก และเขายังมีพื้นที่ฐานอยู่นะคะ นักเรียนเขามีพื้นที่ฐานด้วย ตรงนี้เป็นพื้นที่ฐาน เพราะฉะนั้นในข้อนี้จะต้องประกอบด้วยพื้นที่ผิวข้างสามส่วนด้วยกันนะคะ พื้นที่ผิวเท่ากับพื้นที่ผิวของครึ่งทรงกลม บวกพื้นที่ ผิวข้างของทรงกระบอก บวกกับพื้นที่ของวงกลม พื้นที่วงกลมคือตรงไหน คือสีฟ้าค่ะ พื้นที่ผิวข้างทรงกระบอกคือสีเหลือง พื้นที่ของครึ่งทรงกลมคือสีชมพูนะคะ นักเรียนคะก่อนอื่นเรามาดูตรงนี้ก่อน เราทราบว่าสูงของส่วนทรงกระบอกเนี่ย เขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยสูงสิบห้าใช่ไหม ทั้งหมดสูงสิบห้า เป็นตรงนี้ไปแล้วสิบ เพราะฉะนั้นด้านบนตรงนี้ค่ะ ของทรงกลมความสูงของทรงกลมตรงเนี้ยขึ้นไปอะค่ะลูก เขาก็จะเหลือแค่ห้านั่นเอง อ่ะ ตรงนี้คือห้านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้คือห้าลากจากจุดศูนย์กลางขึ้นไปเขาคือรัศมีถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าครูขีดฝั่งนี้ก็คือรัศมีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นรัศมีของทรงกลมกับรัศมีของทรงกระบอกเนี่ยก็ต้องมีค่าเท่ากันนั่นคือห้า นักเรียนได้รัศมีมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปแทนค่าค่ะ พื้นที่ผิวครึ่งทรงกลมคือสองพาย r กำลังสองบวกพื้นที่ผิวข้างของทรงกระบอกคือเท่าไหร่คะ สองพาย r h บวกกับพื้นที่ผิววงกลมคือพาย r ยกกำลังสอง ถามว่านักเรียนแทนค่าไปก่อนก็ได้ นักเรียนอาจจะยังไม่แทนค่าพายก็ได้นะคะ เขียนพายติดไว้ก่อน รัศมีของครึ่งทรงกลมคือห้าค่ะ ตรงนี้คูณห้าคูณกับห้าบวกกับสองคูณพายคูณ r เป็นห้าส่วนสูงของทรงกระบอกเป็นสิบบวกกับพาย r คือห้านะคะ คูณกับห้าเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ค่ะ ด้านบนกับด้านล่างก็ต้องเท่ากันที่เป็นรัศมีนะคะ อ่ะ นักเรียนขามีอะไรที่เหมือนกันบ้าง มีพายกับห้ามีพายกับห้าเหมือนกัน พายกับห้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นครูดึงพายคูณกับห้าเนี่ยออกมาก่อน เพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือสองคูณกับห้าเป็นสิบบวกกับตรงนี้ค่ะสองคูณกับสิบเป็นยี่สิบบวกกับห้าค่ะ บวกกับห้าเพราะฉะนั้นตรงนี้พายคูณกับห้าในวงเล็บค่ะสิบบวกยี่สิบบวกห้า เป็นเท่าไหร่เอ่ย สามสิบห้า เราแทนค่าพายนะคะ ด้วยประมาณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณห้า คูณสามสิบห้าค่ะ เจ็ด ห้า เป็น สามสิบห้า นะคะ เราก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ ยี่สิบสอง คูณห้า คูณห้า ได้เป็น ห้าร้อยห้าสิบ หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรค่ะ ทรงกระบอกอันหนึ่งมีความสูงเท่ากับความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางของฐานซึ่งเท่ากับ หก เซนติเมตร แนบในทรงกลมใสลูกหนึ่งได้พอดีดังรูปนะคะ จงหาพื้นที่ผิวและปริมาตรนะคะของทรงกลมดังกล่าวนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนคะเขาบอกว่าทรงกระบอกเนี่ยมีเส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากับความสูงของทรงกระบอกนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนเราเนี่ยยังไม่ทราบว่าทรงกลมของเรามีรัศมีเท่ากับเท่าไหร่ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนมองตรงนี้เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะอ่ะแสดงว่าข้างบนนี้ก็ต้องเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางได้เช่นเดียวกันนะคะอ่ะส่วนของตรงนี้นะคะก็เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางเนาะยาวหกเซนติเมตร เพราะฉะนั้นนักเรียนสังเกตค่ะ สี่เหลี่ยมนี้ค่ะลูก สี่เหลี่ยมที่ครูไฮไลท์อยู่เนี่ยเขาก็ต้องเป็นสี่เหลี่ยม อะไรเอ่ย สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ด้านทุกด้านยาวเท่ากันเนาะ เพราะฉะนั้นครูให้เป็น A B C D นะคะ อันนี้ยาวเท่ากัน ดังนั้นถ้าครูเขียนแบ่งแบบนี้ค่ะ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น เส้นผ่านศูนย์กลางของทรงกลมถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนหาเส้นผ่านศูนย์กลางของทรงกลมได้ นักเรียนสังเกตสามเหลี่ยมนี้ค่ะลูก ตรงนี้ของเราจะเป็นมุมฉาก เพราะฉะนั้นถ้าเราหา x ได้ครูให้ x แทนเส้นผ่านศูนย์กลางของทรงกลมเนาะ เพราะฉะนั้น x กำลังสองเท่ากับหกกำลังสองบวกกับหกกำลังสอง หกตัวแรกมาจากไหน หกตัวแรกมาจากด้านนี้ค่ะ หกตัวที่สองของเรานะคะ มาจากเส้นผ่านศูนย์กลางค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะหาด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ หก หก เป็น สามสิบหก ค่ะ บวก สามสิบหก เท่ากับ เจ็ดสิบสอง เพราะฉะนั้น x ของเรานะคะ เพราะฉะนั้น x ของเราจะเท่ากับรากที่สองของ เจ็ดสิบสอง นั่นเอง ถอดรากออกมาค่ะ ถอดรากออกมาได้เป็น หก รูทสอง เราต้องการรัศมี เพราะฉะนั้น r ของเราเท่ากับ x ส่วนสอง ก็จะได้เป็น หก รูทสอง ส่วนด้วยสอง มีค่าเป็น สาม รูทสอง นะคะ เราได้รัศมีมาแล้วค่ะ เราไปหาพื้นที่ผิวและปริมาตรนะคะ นักเรียนอาจจะหาพื้นที่ผิวก่อนก็ได้นะคะ พื้นที่ผิวของทรงกลม มีค่าเท่ากับ สี่ พาย r กำลังสอง เพราะฉะนั้นครูแทนค่าพายด้วย ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด r ของเราคือ สาม รูทสอง คูณกับ สาม รูทสอง นักเรียนดำเนินการมาค่ะ นักเรียนอย่าลืมนะ รูทคูณรูทของเรา รูทหายนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น สี่ คูณ ยี่ สิบสอง คูณ สาม คูณ สาม คูณ สอง ค่ะ ทั้งหมดส่วนด้วย เจ็ด นักเรียนคำนวณออกมา มีค่าประมาณ สองร้อยยี่สิบหกจุดสองแปด นะคะ หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร ต่อมาหาปริมาตรของทรงกลมค่ะ หาปริมาตรของทรงกลม สูตรคือ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม ครูแทนค่าพายด้วย ยี่สิบสองส่วนเจ็ด r ของเรามีค่าเท่ากับ สามรูทสอง คูณกับ สามรูทสอง คูณกับ สามรูทสอง เพราะฉะนั้นนักเรียนคำนวณมาทั้งหมดค่ะ ก็จะมีค่าประมาณ สามร้อยสิบเก้าจุดเก้าหก หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ นักเรียนคะตรงนี้เลขค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนใช้เครื่องคำนวณเนี่ยกดให้ถูกต้องนะ ข้อสามค่ะ จูเนียร์มีขันเงินที่มีลักษณะคล้ายครึ่งทรงกลมใบหนึ่ง มีพื้นที่ผิว หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม ตารางเซนติเมตร โจทย์ให้หาความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางของขันเงินใบนี้ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะหาเส้นผ่านศูนย์กลางได้ นักเรียนก็ต้องหารัศมีให้ได้เช่นเดียวกัน เราจะหารัศมีได้อย่างไรนะคะ เราหารัศมีได้จากพื้นที่ผิว เพราะฉะนั้นโจทย์ให้พื้นที่ผิวมา แต่พื้นที่ผิวของขันเนี่ยเป็นยังไงคะ พื้นที่ผิวของขันมีลักษณะเป็นครึ่งทรงกลม เพราะฉะนั้นจะได้เป็น สี่ พาย r กำลังสอง ส่วนด้วย สอง นั่นเอง ตัดทอนมาค่ะ ก็จะได้เป็น สอง พาย r กำลังสอง โดยเขาให้มาแล้วว่าพื้นที่ผิวของขันคือ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม แทนค่าพายด้วยประมาณ ยี่สิบสอง ส่วนด้วย เจ็ด คูณกับ r กำลังสอง เพราะฉะนั้น r กำลังสองของเรา นักเรียนย้ายข้างไปค่ะ คูณ เจ็ด ส่วนด้วย สอง คูณ ยี่สิบสอง ดำเนินการมาค่ะนักเรียน ได้เท่ากับ สองร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ดเก้า นะคะ ครูขออนุญาตตัดเป็น สองร้อยยี่สิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้น r เดียวของเราก็จะมีค่าประมาณ สิบห้า เซนติเมตร เราได้รัศมีมาแล้ว นักเรียนไปหาเส้นผ่านศูนย์กลางค่ะ เส้นผ่านศูนย์กลางของเรา เพราะฉะนั้น เส้นผ่านศูนย์กลาง จะมีขนาดประมาณเท่ากับ สอง อาร์ นะคะ มีค่าเท่ากับ สอง อาร์ เพราะฉะนั้น R ของเรามีค่าเท่ากับ สิบห้า ดังนั้นเส้นผ่านศูนย์กลางก็มีค่าเท่ากับ สามสิบ นะคะ หน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนค่ะในเรื่องนี้เลขค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เขาอาจจะให้ส่วนอื่นมาและให้นักเรียนดำเนินการหา หนึ่ง ชั้น สอง ชั้นในการหาสิ่งที่โจทย์ต้องการนะคะ อย่างไรก็เป็นกำลังใจให้นักเรียนนะคะ นักเรียนผ่านในบทนี้นักเรียนทำได้แน่ๆ แต่ว่านักเรียนต้องหมั่นฝึกฝนทำแบบฝึกหัดนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ